เห็นไหม เราจะไปฟังคำใคร ถ้าเรามองฟังเสียงหมาเห่าเมื่อไหร่เราจะถึงจุดหมาย อีกสามปีน้องๆ ใช่ไหมครับ เพิ่งเริ่มต้นได้ห้าวัน โรงเรียนเพิ่งเปิดได้ห้าวัน มัวจะฟังเสียงคนโน้นคนนี้ มันจะไปไปเลย มันขึ้นรถเดินเดี๋ยวไปเดี๋ยวมา เดี๋ยวมันก็มีผัว ไปไปมามาเดี๋ยวมันก็หาเมียกลางกลางทาง อย่าไปฟังครับ สนใจว่าจุดหมายของเราคือยอดเสา อย่าไปฟัง แกล้งทำหูหนวกมั่งก็ได้ ดอกไม้ที่อยู่ในมือของท่านสองมือ มานั่งชิดๆกันถ้ามันว่าง หันหน้าเข้าหากันครับ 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 กลุ่มสุดท้ายไม่ต้องหันหน้าครับ หัน หันข้างให้กับเพื่อนนะครับ ดอกไม้นี้เป็นดอกไม้แห่งความรัก เป็นดอกไม้แห่งคุณธรรมนะครับ เดี๋ยวนะครับ
คุณธรรม In English. What's that? Flower.
เราจะชื่นชมคนเดียวอยู่ไหม ดอกไม้ เพลงบอกว่าไงครับ มอบดอกไม้ให้เพื่อนครับ
ส่งสลับอ่ะ ใช่ไหม จุดประสงค์คืออะไร เพื่ออะไร เราต้องรอฟังอีกทีหนึ่ง เดี๋ยวนะเขาคงไม่เหลี่ยมเพื่อนแบบส่งไปคนเดียว เขาคงไม่เหลี่ยมอย่างนั้นใช่ไหม ไม่มั้ง
กลุ่มสุดท้ายมอบให้เพื่อนตัวเองต่อไปเรื่อยๆนะฮะ ถ้าหมดแล้วส่งกลับมายื่นกลับมา อย่าทำดอกไม้เสียนะครับ เป็นดอกไม้ของคนหนุ่ม
เขาเขาดูรีบกันมากเลยอ่ะ
ถ้าถึงแถวสุดท้ายแล้วถือไว้นะฮะ ถ้าถึงคนสุดท้ายแล้วถือไว้ ตอนนี้ถึงคนสุดท้ายยังฮะ ถ้ายังไม่ถึงส่งให้ถึงคนสุดท้ายเลยฮะ ส่งให้ถึงคนสุดท้ายเลย น้องๆ เมื่อกี้ผมบอกว่าดอกไม้สวย เราทุกคนอยากจะชื่นชมมันนานๆ ไม่อยากจะส่งให้คนตรงข้ามตรงข้ามถูกไหม
ไม่อยากส่งมาก
อยากจะมองมันนานๆนะครับ
อยากส่งมาก
อยากจะมองอยากจะชื่นชมดอกไม้ให้คุณ และอยากมองมันนานๆเพราะเป็นความสวยงามในจิตในใจในสายตาของเรา แต่ณวันนี้ถ้าดอกไม้นั้น ไปหยุดที่ใครแล้วเราจะต้องเกิดตกระกำลำบาก เราอยากจะหยิบมันไว้กับมือไหม เพราะฉะนั้นถ้าดอกเพลงไปหยุดที่ใครดอกไม้อยู่ที่ใครเชิญข้างหน้าครับ ตอนนี้อย่าเพิ่งนะ เดี๋ยวขอเพลงมาก่อน ขอเพลงมาก่อน อ่ะ เพลงมา เชิญครับ ส่งคืนมาข้างหน้าครับ ดอกไม้อยู่ที่ใคร เชิญทางด้านหน้าเลยครับ
เนี่ยใครโดน ช่วงตาน้ำตาลครับ
เชิญจ้า ดอกไม้ตกที่ใครเชิญด้านหน้าเลย เชิญด้านหน้า เอาดอกไม้ตกให้เพื่อนต่อไว้ ดอกไม้ตกให้เพื่อนต่อไว้ครับ คนที่ดอกไม้อยู่ในมือเชิญข้างหน้าเวทีฮะ เชิญด้านหน้าเวที เอาต่อไป คนที่ดอกไม้อยู่ที่มือเชิญหน้าเวทีเลยฮะ ครับ ดอกไม้อยู่ที่ใครฮะ เชิญด้านหน้าเวทีเลยฮะ ดอกไม้อยู่ที่ใครฮะ เชิญด้านหน้าเวทีเลย
นี่ไงนี่ไง
เดี๋ยวผมมีรางวัลลงไปแจก
ว่าต้องไปล่าง
นะฮะ มีรางวัลลงไปแจกข้างล่างด้วย
ด้วย
เอามาร่วมสนุกกัน ไหน ดอกไม้อยู่ที่ใครฮะ เมื่อกี้ตกสองคนละ ทั้งหมดก็หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า จะมีคนที่โดนเป็นเฉลยทั้งหมด สิบสอง คน เชิญข้างหน้าฮะ เชิญข้างหน้าเลยครับ สิบสอง ท่านนะ ดอกไม้ตกที่ใครเชิญครับ ขอความซื่อสัตย์ เมื่อกี้เรายังนั่งได้เลย มาเชิญ เชิญข้างหน้าเลยฮะ เชิญข้างหน้าเลย เชิญครับ เชิญเลยครับ เราจะได้รู้จักกันมากกว่านี้ เชิญนะสิบสองท่าน โอ้โห หน้าตาดีทั้งนั้นเลยนะฮะ มาแล้วมาแล้ว หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ด เอาละ เอาละ เชิญครับ เป็นยังไงบ้างความรู้สึกว่า เอ๊ะ ทีแรก ทีแรกเราเราชื่นชมใช่ไหม เราอยากจะถือไว้นานๆ ถูกไหมฮะ แต่พอบอกว่าถ้าดอกไม้ตกที่ใครคนนั้นรีบออกมาหน้าชั้น รีบส่งเลยอ่ะทุกคนหันหน้ามาทางนี้ หันหน้ามาทางนี้ เราให้ผู้โชคดีเหล่านี้ทำอะไรดี ฮะ เต้นเป็ด อุ้ยนั่นมันปหกแล้ว ปสี่แล้ว นี่ปสี่แล้ว เอางี้ดีกว่า เราเป็นคนไทย เราพูดภาษาไทย ถ้าพูดชัด พูดถูกต้อง มีรางวัลกลับที่ ถ้าพูดไม่ถูกต้อง ให้พูดอยู่อย่างเงี้ย จนกว่าจะถูก ใครจะพูดก่อน ขอคืน ใครจะพูดก่อนนะ ใครจะพูดก่อนนะ ขออาสาสมัคร ใครจะเป็นผู้ภาษาคนพูดภาษาไทยก่อน พูดแบบชัดๆ ขอตัวแทนหน่อยฮะ ตัวแทนของห้อง ไหนคนไหนเอ่ยจะเป็นผู้ผู้กล้า ผู้กล้ามาอ่าเดินเดินมาแล้ว เพื่อนผลักหลังมาหรือเปล่า อ่ะพูดพูดตามพี่นะ ยายกินลำไยน้ำลายน้ำลายยายไหลย้อยอาจารย์จบ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ถ้าหนูพูดถูกหนูเอาของดีแล้วกลับไปนั่งที่อ่ะหนึ่งสองสาม
ยายกินลำไยเหรอ
คนต่อไปฮะ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
อ่ะเนกลับที่ เออ นี่ชื่ออะไรฮะ ชื่ออะไรสุดหล่อ บุญยวัฒน์ บุญยวัฒน์ อาเฮียหลี อาหลีเฮีย
อาเฮียหลีอาหลี
มันไม่ใช่ เอาใหม่นะ เอาใหม่ ชัดๆ ใจเย็นบุญยวัฒน์ นึกถึงพ่อแก้วแม่แก้ว
อาหลีเฮียมา
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมู
หมูหมึกกุ้งหุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง
หมูหมึกกุ้ง หุงอุ่นตุ๋นต้มนึ่ง หมูหมึกกุ้งอุ่น
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัก
อะไรนะ
เช้า เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัก
เช้าฟาดฟักพัก
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ ฝีแก้หิด ยานัดหมอชิดแก้ หิดแก้ฝี
ขออีกรอบแบบชัดๆ
ยานัดหมอหิด
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก ทหารถือปืนแบกปูนไปโบก
อ่ะปรบมือ